ทำผิวแทนก่อมะเร็งผิวหนัง คุณแม่แสนสวยขอแชร์ ภาพของคุณแม่ยังสาวที่แสดงให้เห็นใบหน้าของเธอ ซึ่งครอบคลุมไปด้วยรอยแผลและเลือด ถูกแชร์นับครั้งไม่ถ้วนบน Facebook ทอนนี่วิลบี นางพยาบาลวัย 27 ปี ได้แชร์ประสบการณ์ของเธอด้วยความกล้าหาญ ภาพเซลฟี่ที่แสนจะน่ากลัวของสภาพใบหน้าของเธอ เป็นคำเตือนถึงอันตรายของการทำผิวแทนด้วยแทนนิ่งเบดทอนนี่เผยว่าเธอได้ใช้วิธีนี้สร้างผิวสีแทนมาตั้งแต่ยังเรียนที่โรงเรียนมัธยม เพราะผิวสีแทนของเธอน่ะจะจางหายไปอย่างรวดเร็วเกินไป เพราะฉะนั้นตามปกติแล้วเธอจะใช้แทนนิ่งเบดราว 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์ เธอได้ทำวิดีโอบันทึกการรักษาของเธอ เธอกล่าวว่าใช้สเปรย์แทนแล้วก็ใช้ครีมกันแดดด้วยนะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น และที่สำคัญอย่าให้การทำผิวสีแทนขัดขวางคุณจากโอกาสที่จะได้เห็นลูกน้อยของคุณเจริญเติบโต เพราะนั่นคือสิ่งที่เธอกลัวที่สุด